ไฟในห้องนอนมีลักษณะต้องห้ามอย่างไรในทางฮวงจุ้ยคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงสำหรับเรื่องของลักษณะต้องห้ามเกี่ยวกับไฟภายในห้องนอนนะครับก็อ้างอิงมาจากว่าลักษณะในทางฮวงจุ้ยห้องนอนเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็หมายถึง เราต้องการพลังที่มีความสงบ นะมืดนะหรือว่าเป็นพลังงานหยินเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการพักผ่อนการเก็บสะสมพลังงาน สำหรับตัวดวงโคมหรือว่าไฟเนี่ย มันหมายถึงเรื่องของแสงสว่างมันหมายถึงเรื่องของการเคลื่อนไหวมันหมายถึงเรื่องพลังงานหยาง ดังนั้นห้องนอนนะครับที่ต้องการความสงบความมืด มีไฟหรือว่าแสงสว่างมากจนเกินไปหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ก็จะส่งผลให้ความสมดุลของห้องเนี่ย มันเสียไป ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยมีปัญหาด้านสุขภาพได้ โดยเฉพาะถ้าตำแหน่งของไฟหรือว่าดวงโคมที่อยู่บริเวณฝ้าเพดานเนี่ยไปตรงกับบริเวณที่เป็นใบหน้าของเรานะครับ หรือว่าดวงตาของเรา เวลาที่เราใช้งาน แสงไฟต่างๆที่มันกระทบกับดวงตาของเราหรือว่าใบหน้าของเราเนี่ยเป็นระยะเวลานานหรือว่ามากเป็นพิเศษเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะไป เขาเรียกว่าขัดขวางวงจรนะครับภายในร่างกายของเราทำให้เราเนี่ยหลับไม่สนิท ทำให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาบ่อยๆในช่วงเวลากลางคืนและในระยะยาวถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นไงครับก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องห้องนั้น ดังนั้นตำแหน่งต้องห้ามสำหรับเรื่องของการติดตั้งดวงโคมนะครับก็คือตำแหน่งที่ตรงกับดวงตาหรือว่าใบหน้านั่นเองส่วนตำแหน่งอื่นๆนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องรองก็ถือว่าไม่มีความเสียหายนะครับหรือว่าเสียหายน้อยในทางฮวงจุ้ยดังนั้นถ้าเกิดว่าเราดูแล้วพิจารณาว่าเอ๊ะห้องของเรานะมีตำแหน่งของตัวโคมไฟหรือว่าดวงไฟที่อยู่บริเวณฝ้าเพดานเนี่ยไปตรงกับหน้าเราพอดีเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งของเตียงได้ก็ขยับก่อนนะครับถ้าขยับปรับเปลี่ยนไม่ได้ก็จำเป็นจะต้องถอดดวงโคมหรือว่าถอดหลอดไฟออก อันนี้เนี่ยก็ถอดเฉพาะจุดที่ส่งผลกระทบต่อตัวเรามากที่สุดก็คือบริเวณที่ตรงกับหน้าหรือว่าดวงตาของเราส่วนตำแหน่งอื่นๆก็จำเป็นที่จะต้องคงไว้เนื่องจากการใช้งานภายในห้องนอนก็ต้องมีแสงสว่างนะครับที่เพียงพอเช่นเดียวกันก่อนที่จะทำการพักผ่อน อันนี้นะครับก็เป็นหลักการพื้นฐานนะในการที่ จะประยุกต์ใช้นะในเรื่องของการจัดเรื่องของแสงสว่างเรื่องของตำแหน่งดวงโคมภายในห้องนอนนั่นเอง ส่วนแสงแล้วก็สีนะครับเรื่องของดวงโคมที่จะจัดภายในห้องนอนที่ถูกต้องตามหลักการฮวงจุ้ย คือแสงที่มีลักษณะนุ่มนวล เป็นแสงที่ออกแนวโทนอุ่นโทนเหลืองๆนิดๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าได้โทนนี้ก็ถือว่าถูกต้องตามหลักการฮวงจุ้ยละแต่ถ้าบ้านของเราใช้ดวงโคมที่มีลักษณะแสงสีขาวอาจจะเป็นขาวอมฟ้าสว่างจ้าเยอะๆอันนี้เนี่ยแสงเหล่านี้นะครับโทนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแสงที่มีความสว่างมากจนเกินไป นะครับ ก็จะไปกระตุ้นทำให้เราเนี่ยนะนอนไม่ค่อยหลับ ทำให้เหมือนตาสว่างนั่นเองนะครับ ดังนั้นการเลือกสีก็สำคัญให้เลือกสีโทนอุ่น เป็นแสงไฟที่มีลักษณะนุ่มนวลนะ โทนอุ่น โทนเหลือง โทนส้มนะครับ ก็จะเหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่เป็นห้องนอน ส่วนพื้นที่ที่เป็น พื้นที่เกี่ยวเนื่องกับห้องนอนนะครับ เช่นอาจจะเป็นในส่วน walk-in closet ก็ใช้แสงขาวได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะแบ่งแยกตามลักษณะการใช้งานตามยุคสมัยด้วยนะครับ ฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะของการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ การจัดฮวงจุ้ยก็คือการจัดพื้นที่ต่างๆให้เหมาะสมกับกิจกรรมกับบุคคลนั้นๆที่จะใช้งานนั่นเอง อันนี้ก็เป็นลักษณะที่สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับการจัดเรื่องของสีไฟภายในห้องนอน ตำแหน่งไฟภายในห้องนอนให้เหมาะสมและก็ถูกต้องตามหลักการของฮวงจุ้ยนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ